นี่คือน้ำตกเขาช่องลมนะครับ
สวัสดีครับยินดีรับสู่ Linkไปเรื่อยนะฮะวันนี้ก็พักผ่อนละกันนะครับมาใกล้ๆกรุงเทพก็คือนครนายกตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นจุดเขาช่องลมแต่พอเรามาถึงปั๊บมันก็มีจุดหนึ่งเนี่ยตอนนี้เราอยู่ที่ต้นน้ำแล้วก็เดี๋ยวจะไปที่เขาช่องลมตามไปดูกัน เขาช่องลม ก็
มีกี่คนเนี่ย
คนละ200นะแต่ถ้าจะเหมาเนี่ย
พี่สี่เหรอพี่ได้ยินว่าสองก็ต้อง
คนละ 1,500
อันไหนคืนก่อน ถ้าสี่มันจะเกินค่ะลำหนึ่ง
อ๋อ 1 ถึง 7 คนคือ1,500นะ ถ้า8คนก็คือคนละ 200
น้องคะสองคนนั้นน่ะพร้อมยัง มา หาพี่เลย นี่จะสี่เฉยๆหรอกถ้าไม่สองพี่ไม่เรียกเองหรอก
นี่เลย เยอะมากนี่เช้านะครับนี่กี่โมงนะ
โอนจาง อ้าวโอนเดี๋ยวเซตนั้นจะรอใหม่
7:52
โอ้แป๊บเดียวเองคนเยอะมากเลย
นะคะสี่คนนี้ อันนี้เงินสดเหมือนเดิม ลูกค้าคนไหนที่จ่ายตังค์เดินไปซ้ายเจอบันไดขวาบันไดที่เขียนว่าห้ามลงไม่ได้ค่ะเรือเบอร์ 18 นะคะไปด้วยกันกลับด้วยกันนะคะเซตจอย
ที่นี่โอนได้นะครับ มีสแกนโอน
ไปลำไหนกลับลำนั้นนะคะ
โอเค อันนี้เดินไปลงเรือเลย
ได้ค่ะเดินไปซ้ายเจอบันไดขวาค่ะบันไดที่เขียนว่าห้ามลงอะค่ะลูกค้า
อ๋อแล้วเราก็ลง
ส่วนตัวหรือจอยคะ
เส้นทาง อาจไกลเกินค้นหา ขอบฟ้า อาจสูงเกินไขว่คว้า
นี่เดินมาตั้งนานนะเพิ่งเห็นโอ้โห
ทำไมอ่ะ
สุดลูกหูลูกตาเลยเนี่ยนี่แค่ครึ่งทางเองเหรอสูงเหมือนกันนะเนี่ยแล้วคิดดูนะช่วงน้ำขึ้นอ่ะตรงนี้ก็คือเป็นน้ำหมดเลยนะเนี่ยเป็นแท่งๆ
คืออะไร
โอ้โห นั่นน่ะเหรอที่เขาสูบน้ำออกไอ้นู่นน่ะ ที่เราไปถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย เป็นลุง มีเวลาไปกลับ2ชั่วโมงครึ่งรวมแล้วไปกลับ2ชั่วโมงครึ่งแล้วก็คนละ200แต่ต้องนั่งครบ8คนแต่ถ้าจะเหมา ก็เหมาได้แค่ไม่เกิน7คน1,500ไอ้คนละ200โอ้สุดลูกหูลูกตามากอ่ะ โคตรไกล <laughs> ลงมาได้ยังไง นึกถึงตอนนั้นเลย เขาวงพระจันทร์แน่มีจะเขาวงอยู่เลยวงพระจันทร์แน่18ของเรารอบนี้
พะวง
นะ อึ๊บ
การเดินทาง ยังไม่รู้ ว่าจะได้พบเจออะไร อาจจะเรื่องราว ที่ไม่ได้ตั้งใจ ได้พบสิ่งใหม่ที่ไม่คุ้นเคยและในทุกครั้ง ไม่รู้ทำไม ต่อให้ใจมันอยากจะไปแต่ดูว่ามันยังคลานหายเมื่อไม่มีเธอออกเดินทางตามหา
ตอนนี้เรามาถึงจุดแรกก่อนเขาเรียกว่าต้นน้ำ ระวังระวังเด้อ โอ้ สวยงามบัลเลอร์บัลล่า ตอนนี้ก็มาอยู่เขาเรียกจุดต้นน้ำเนาะ นี่เราก็จะเห็นว่าพื้นดู แตกระแหงใช่ แต่ก็มีเขียวชอุ่มนะ ไปทางนู้นอาจจะสวย เราจะเดินไปกันเมื่อกี้เราก็ แวะถ่ายรูปกันนิดหน่อย ถ้าเกิดมาด้วยเรือเนาะเขาจะแวะให้2จุดก็คือมีตรงเนี้ยต้นน้ำ40นาทีแล้วก็ไปเขาช่องลม40นาทีนะครับ
หรือจะให้เลือก
เลือกไปเขาช่องลมอย่างเดียวเลย
1ชั่วโมง
1ชั่วโมงเต็มแต่ซึ่งเราก็มองว่า มันก็คือธรรมชาติมันคงไม่มีให้เราแบบเดินช้อปปิ้งอ่ะก็เลยแบบ เต็มที่คือเสพอากาศแล้วก็ถ่ายรูปเป็นที่ระทึก
แต่วิวจะเหมือนกันทั้งสองที่เขาบอก
มิวเหมือนกันเหรอ
คล้ายๆกัน จะเป็นแบบวิวประมาณอย่างนี้
แต่ก็ เลือก2ดีกว่าไหม มันไหลมาจากน้ำตกเหวนรกประมาณ 6-7 กิโลใช่ไหมมาต้นน้ำก็แสดงว่าตรงเป็นตรงนี้ข้างๆไหลมานะแต่ตอนนี้ไม่มีแดดไงเสียดายท้องฟ้าอาจจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ตรงนี้โอ้โหถ้าฟ้าใสเนาะ สวยเลยแหละนี่ท้องฟ้ามัน ขมุกขมัวนิดนึง
ในทุกครั้ง ไม่รู้ทำไม ต่อให้ใจมันอยากจะไปแต่ดูว่ามันยังคลานหายเมื่อไม่มีเธอออกเดินทางตามหาจุดหมายที่ตั้งใจจะพาเธอเดินไป ที่ใดไม่สำคัญแค่มีเรา ไม่ได้สนใจเลยระยะทาง
จุดนี้คือน้ำตกเขาช่องลมนะครับ
จุดน้ำตกเขาช่องลม
จุดที่เป็นทุ่งหญ้าสีเขียวจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับนั่นหมายความว่าพอลงเรือปุ๊บแล้วก็เดินประมาณสัก10 เมตรมาทางซ้ายนะครับก็เดินข้ามตรงหัวเรือลำนั้นจอดนะครับ จะข้ามง่ายครับผม
ปึ๊บ ทางข้ามนั่นเหรอ ชึบ ได้ ปึ๊บอัพปั๊บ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  โอเคมาถึงแล้วเราก็เดี๋ยวเดินไป ตรงนี้ก็เป็นน้ำตกเขาช่องลม น้ำไหลมา มีเวลาเหมือนเดิม30นาทีถึง40นาที โอ้ โอ้
ไหน
เขียวชอุ่มเลยอะ จากที่เราเข้ามาเมื่อกี้นะตอนนี้เราเดินมาปั๊บตรงนี้มันก็เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ เส้นทางธรรมชาติเลยอะ
เขียว
แบบเส้นทางธรรมชาติเดินไปเรื่อยๆไป เราไปดูกันว่าข้างในมีอะไร เมื่อกี้เราเห็นคนเนาะ เดินเข้ามาเราคิดว่ามันน่าจะแบบขึ้นไปได้อีกก็ตรงนี้น่าจะสุดแล้วแหละไม่มีใครเดินต่อแล้วมั้ง ก็ประมาณเนี้ยวิวก็ไม่ได้เหมือนกันเลยนะ เนาะกับต้นน้ำคนละเรื่องเลย
มันเหมือนตรงมีหญ้ากับหินไง
อันนี้ <laughs> จ้ะใช่หญ้าหินมีน้ำเหมือนกัน แล้วก็ชมภาพสวยๆงามๆนะฮะ ถ้าไม่สวยก็กดผ่านไปเลย <laughs> สวยสิครับแหม
สวยก็ต้องสวย
ตอนนี้ได้เวลากลับกันแล้วเรือ18สวยจังเลย วิว <laughs> โอ้สวย
ถีบตกน้ำเลย
ลากันแล้ว ออกจากเรือ เพราะเรือเล็กไม่ควรออกจากฝั่ง นี่ สันเขื่อนไปพับเบาะกัน
ไม่มีรถอ่ะไปหารถก่อน
<laughs> แต่พูดถึงที่นี่ข้อเสียอย่างนี้เนาะ
ฮะ
เหมือนเราไม่มีรถโดยสารประจำทางเนาะมา ต้องขับรถมา แล้วก็รวมกับเพื่อนมาเช่ารถอะไรก็แล้วแต่
ลมหนาวพัดผ่านอยู่เนิ่นนานจนความเหงาคลืบคลานปกคลุมอยู่รอบกายฉันวอนลมช่วยพัดใครสักคนเข้ามาดังใจตามหาและช่วยพัดพา